เอาอีกรูปหนึ่ง
โอ้ยน่ารักมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ภาคภูมิใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะ
อยากให้
มาเจอกันอีกครั้งนะคะ
ได้ สัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองสุรินทร์ผ่านการ
อ่ากับจับตอนตอนจบงานนะคะ ตอนจบงานนะคะ
แสดง สืบสานตำนาน
<laughs>
ชุดนี้นะคะชมฟรีตลอดงานค่ะเชิญชม
โชว์พอพุ่งโอ้ โชว์พุ่งพอโพดกับน้องดาวตีพุ่งผู้ใดสิใหญ่กว่ากันตี
Broadcast for tomorrow. They will also
โอ้รอรอสวยๆอ่ารอรอสวยๆทั้งนั้นนะคะ พูดนอนโชว์แล้ว พูดอะ ไว้คือโชว์ไปทางพูน โอ้ย นาคือพหันมาพี่โอ้
จับแม่จับแม่ อีหยังล่ะ
โอ้ย ผมสะดุ้งซื่อๆดอกเสียงไม่เสียงไม่
จับเด้อจับเด้อ
โอ้น้องกาละมังนะคะน้องกาละมังใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูดเออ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 
สิร้อยกันละมั่งพี่
โอ้ยฝ้าจับบักยางไว้เลยย่านดาวเอา น้องบ่อพลอยหวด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  หวดหนึ่งเข่าเฮ้านี่เองนะคะนี่ โอ้โชว์แล้ว โอ้ยยังรอเลย <laughs>
ทำไมขาดได้ละ
สิคาด เตรียมโตข้านอย่างเดียว นางนางลำเฮาก็เห็นแต่หัวค่ะเห็นจัชดาเห็นแต่มงกุฎ ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ <laughs> เพื่อนอะ ผมหล่อไหมครับ ได้ค่ะพอเลินให้เพิ่นถ่ายรูปน้ำแน่
ขอบพระคุณมากนะคะท่านนายอำเภอประภาสศรีจันเวียงนะคะและ
พอเลิน โอ้เพิ่นสิถ่ายรูปน้ำ
ท่านแสงดาวศรีจันเวียงนะคะภรรยาก็มาด้วยนะคะมาให้กำลังใจนะคะ
เพื่อน
สำหรับ
ผมไม่ขาดแคลนนะครับผมไม่ขาดแคลน
ตรีตำบลรอบเมืองนะคะ
ผมมาผมพกแคนมาด้วยนะครับเฮ้ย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 
สวยงามมากค่ะ
โอ้
At this Christmas, I would like to
ว่าดะถ่ายกับผู้สาวเด้เพิ่นเด
express a heartfelt thanks for all organization, for all dance, all actors, all everyone
้ เฮ้ยดะ อุ้ยได้ติปด้วย
for today. It is a very impressive
แล้วบอกว่า
คร
for
ับ
เราบอกว่าจีนี่มามา
uh,
<laughs>
the world.
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้นะคะชมฟรีนะคะ
ตอนนี้เราโชว์พุงนะคะระหว่างพ่อพจน์กับน้องดาว <laughs>
ขอเชิญชมนะคะ การแสดงถวายแสงสีเสียงนะคะ
โชว์พุงค่ะโชว์พุง
ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะคะค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะชมแล้วก็ ร่วมเป็นกำลังใจนะคะตอบแบบสอบถามให้กับเรา ค่ะ
หาแพทย์
ที่เห็นเราพร้อมรับนำไปแก้ไขปรับปรุงในคราวต่อไปนะคะ
เออ
แต่สำหรับในวันนี้
โอ้เพิ่นก่อนก่อนเพิ่นสิไปพักเพิ่นนะเพิ่นสิเอาท่าโชว์รอๆเพิ่นนะ
มุ่งมั่นมากๆในการที่จะ แสดงในที่นี้ค่ะ
นี่โอ้ เพิ่นอ่ะเอ้ยพ่อเพิ่นก็อยากถ่ายน้ำลูก เออ เอาแม่แม่เพิ่นสิถ่ายอยู่ <laughs> เพิ่นสิพาลูกเพิ่นไปพัก <laughs> เอาคือหันไปพุ่น <laughs> เอ้ยเอ้ยคือหันไปพุ่นวะ โอ้ตายแล้วเด็กน้อยโดนลุ่มแล้วบัดนี้ <laughs> เด็กอ้วนโดนลุมนะเด็กอ้วนโดนลุมนะ
พอใจ
เด็กอ้วนของเรานะคะโอ้แม่แม่ขอถ่ายรูปด้วยเยอะแยะเลยนะคะ
โชว์ผ้าไหมครับโชว์ผ้าไหม
โอ้ยหล่อมาก โอ้ยโดนลุ่มแล้ว <laughs> โอ้เด็กหน่อยโดนลุ่มแล้วเด็กหน่อยโดนลุ่มแล้ว โอ้ยน่ารักมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด็กอ้วนก็ยิ้มรอแท้ยิ้มหวานแท้ ยิ้มหล่อยิ้มหวานเลยนะคะ สิข้านแล้วสิข้านแล้ว
พี่สุขใจแล้วบอกว่าผ้าไหมลงขี้ตมโลด
เออ
พาไม้คอยพาไม้คอย โอ้ต่อคิวถ่ายรูปอยู่เอาต่อ
โอ้ต่อคิวถ่ายรูปมาสั่น ป้าซุปตาหน่อย อ่าพี่ๆนะคะก็ยังไม่ได้กลับนะคะยังอยู่นะคะ ยังอ่ายืนรอให้แม่ๆนะคะ เอฟ ซี นะคะถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่หูซึกว่าหน่อยๆนี่อยู่กลางหมู่เลยเลยค่ะนี่ กลางใจเมืองเลยหน่อยๆนี่ อ่าโดนลุมแล้วนะคะเด็กน้อยโดนลุม <laughs> โอ้ยหายเบิด
ลูกไป
แนมบ่เห็นอ้วนเลยหายเบิด
พี่พุ่นจ้อยอีกแล้วพุ่น
เบิดอะเออ หล่อมาก
สมแล้ว เอฟ ซี ที่หนูจองโต๊ะสวนสัตว์สองโต๊ะเพื่อเลี้ยงอ่าตอบแทนเพื่อขวัญแม่ควานในวันที่ยี่สิบ
พูดอะช่วยอีกแล้วโอ้ยหายเบิดหายเบิดเขาบังเบิด เขาบังเบิด
ค่ะพี่โม
ตายแล้วมือนี้มีแต่คนรอคิวเลยนะรอคิวถ่ายรูปนะคะ
น้องดาวโดนลุม
เออ
น้องดาวโดนลุม
เอ๊ะมันมีคลิป
สาววาลินตัวนี้สาววาลิน เอ่อแม่เปิ้ลนะคะแม่เปิ้ล
มึงเอาไอ้นี่ขนนกปิวหรอกขนนก พอเลินพอเลินขนนกทั้งหนาวลงแน่นั่น
พูดอะมือหน่อยควัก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 
มือหน่อยเพิ่นกวักเอาอหย่างละนั่น
เอาคนนกคนลงตัวเนาะ
ขนนกลงในบ่ขนนกลงในเออ
โอ้โดนลุมโดนลุม
มันลงบ่ได้เบิด
เสร็จเลยอ้วนเอ้ยมือนี้สิได้ไปนอนบ่เนาะ คือตึกลุ่มแต่นอเขาสิลักอุ้มกลับบ้านได้บักลา
แม่แม่ควานมืออื่นนะแม่พี่เอ็นผู้ใดสิไปซอยปิดหญ้าปิดกล้วยก็
เออ
ยิ้มปะ
มีเสียงด้วย
อย่าจับเอวไว้คืออีฟางไหล
เนี่ยย่านหาย
อีฟางก็อย่างไรเขาแน่เขาหยานสั่งว่าซะ
<laughs> ย่านแม่หน่อยหายก็จับดึงเสียไว้ตัวเนาะ เฮ้ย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 อย่างนั้นน่ะพูดว่าปุ๊บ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 อยู่นั่น
กวัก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 ใครจะถ่ายใครจะ
โอ้ยมันตื่น เนี่ยผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
เออ
ผมจะไปนอนแล้วนะใครจะถ่ายใครจะถ่ายเออ
ผู้บ่าวมันตื่น
แหมมีมีเรียกแม่ซีมาด้วยมีใครจะถ่ายรูปคู่กับผมไหมครับ
มามามาดาวบอกเออ
ผมจะไปพักผ่อนแล้วครับ ไปอ้วนไปพักผ่อนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ลุยงานใหม่ลุยงานต่อนะ
งั้นหนูก็ขออนุญาตออกจากไลฟ์สดก่อนนะคะ จากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ช่องพายทองคำด้วยนะคะรักทองคำและน้องดาวเรือง
น้องๆนะคะน้องๆนะคะ แอคชั่นอย่างหล่ออย่างสวยเลยนะคะน้องๆของเรานะคะ
เดี๋ยวเจอกัน ในไลฟ์หน้านะคะ
อ่าแม่ๆก็ยังไม่ทันได้กลับอยู่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยป้าเปิ้ลป้าเปิ้ลเป็นจังได เป็นจังไดป้าเปิ้ลพูดอ่ะป้าเปิ้ล action เบยพูดอ่ะ เออป้าเปิ้ลเฮา นายแบบนางแบบของเรานะคะก็ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ
ได้กระเป๋า
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายจ้า